สวัสดี เราบัณฑิตศึกษา สาขาวิชานิติวิทยาศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวิชาของเราเป็นหลักสูตรพิเศษ เปิดการเรียนการสอนในวันเสาร์อาทิตย์ ชื่อหลักสูตรเต็มๆของเราคือ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชานิติวิทยาศาสตร์ หลักสูตรของเราใช้เวลาเรียนทั้งหมด สอง ปี ในปีแรก coursework ของเราจะได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรียนตรวจสถานที่เกิดเหตุ เก็บตัวอย่างวัตถุพยาน ตรวจลายนิ้วมือ ตรวจหลักฐานทางชีววิทยา และมีการฝึกปฏิบัติและตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ อาทิเช่น ตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจสารเคมี และสารเสพติด ยิ่งไปกว่านั้น เรายังจัดให้มีการเรียนรู้งานด้านนิติเวชอีกด้วย แถมยังได้มีโอกาสไปฝึกงาน และดูงานตามสถานที่สำคัญทางนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่ศาลอาญา สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ธนาคารแห่งประเทศไทย และสถานที่ปฏิบัติงานจริงอย่างสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ เป็นต้น ด้านงานวิจัยของเรา ตลอดระยะเวลาที่เปิดการเรียนการสอน เราได้ผลิตผลงานวิจัยจากอาจารย์และนักศึกษามากมาย ทั้งในด้านนิติวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ รวมไปถึงสังคมศาสตร์อีกด้วย ซึ่งได้รับทั้งทุนการวิจัยและรางวัลอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีรายวิชาอื่นๆ และกิจกรรมอื่นๆ ที่รอให้ทุกคนเข้ามาสัมผัส สามารถติดตามข่าวสาร รายละเอียด และกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจนิติวิทยาศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ หรือเพจคณะสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วพบกันนะคะ